สวัสดีครับมื้อนี้ จักรกฤษณ์ ชาแนล จะพามาเบิ่งไข่หอยนะครับ หอยเชอรี่ที่เฮาเลี้ยงไว้ บ่โดนครับนี่ลงบ่อประมาณ3มื้อครับไข่ทุกมื้อครับ เห็นไข่หอยบ่ครับ นี่ครับ บ่หลายโตนะครับแต่ว่าได้เก็บไข่ทุกมื้อครับ นะครับ ตัวนี้เป็นหอยขมครับเนี่ย หอยขมเขาเลี้ยงง่ายกินง่ายครับ นี่อันนี้เป็นใบผงชูรสนะครับหรือผักชะย่านะครับ เขาจะกินเหี้ยนเลยครับนี่ครับคือผมเอาลงให้เขาจะกินใบหมดเลยครับ หลังจากใบหมดเขาก็จะแทะลำครับมาที่นี่แทะเปลือกของลำต้นของผักชะย่าหรือผักผงชูรสนั่นแหละครับ ยังไม่ได้เก็บไข่เลยครับมือนี่ไข่หอยยังไม่ได้เก็บ ครับ มาเบิ่งบ่อดินนะครับ นี่บ่อดินเขาจำลองธรรมชาติให้ครับตัวนี้เป็นไข่หอย ที่เอามาลี้ไว้เพาะไว้ให้เขาอยู่นี่ครับ กันหมากัดแมวเนาะ นี่ครับบ่ลอยน้ำไว้ นี่ครับไข่ที่เก็บได้ทุกมือครับเพราะเฮาฟาร์มเฮาเพิ่งเปิดบ่ทันได้โดนเนาะ ครับ ก็ไว้จังซี่จนเขา ขูลงข้างล่างครับจนเขาบ่อง่ายๆซะ จนเขาขูเขาจะขูลงข้างล่างครับเนี่ย เขาจะออกเองครับ ตัวนี้ก็มีทั้งหอยปังนะครับหอยปังเขามักดินเนาะต้องเฮ็ดโพ่นให้เขานำ แล้วก็ปูครับปูธรรมชาติ ผมลงนี่เลยครับปูธรรมชาติกับหอยปังแล้วก็ จำลองธรรมชาติให้จักหน่อย ครับผม มาเบิ่งบ่อหอยเชอรี่ต่อครับนี่ครับบ่อหอยเชอรี่ นะครับเห็นไข่บ่ครับ เห็นไข่บ่ครับ อันนี้ตัวน้อยๆนะครับตัวน้อยๆครับ ตัวบ่ใหญ่ครับตัวบ่ใหญ่ตัวเป็นหอยวัยรุ่นครับ นี่เป็นหอยวัยรุ่นครับเห็นตัวอยู่นะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ เป็นขนาดหอยนี่สิครับนี่ตัวน้อยเบิ่งนี่มือกับหอยครับนี่ครับ บ่ใหญ่นะครับ นะฮะ เขาก็สามารถออกไข่ได้นะครับ นะครับ คืนเดียวครับ อันนี้คืนเดียว ตัวนี้เป็นปูครับปูที่เพิ่นว่าพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงแหละครับ ยังบ่เห็นตัวใดทำทาว่าสิไข่เลยครับเพิ่นบอกว่าถ้ามันไข่มันท้องมันจะขึ้นมาอยู่ ทั้งหลังกับเบื้องหรือว่าบ่อยู่ใกล้หมู่มันสิขึ้นมา ยืนกึ่งก้ามให้หมู่เห็นให้คนเห็นแต่ว่าบ่มีเลยครับ บ่มีครับอยู่มิดอิงติ่งครับ แต่ว่าหอยเนี่ย หอยนี่เห็นทุกมือนะครับขึ้นไข่ทุกมือคือดูแลง่ายเขาดูแลง่ายก็กินประมาณนี้ครับเนี่ย กล้วยก็ใส่พอประมาณครับบ่ต้องใส่หลายนะครับก็ใส่จอกใส่ผักตบเข้าไป ใส่ใบบักพร้าวเข้าไปให้เขาได้ลบได้ลี่กันแดดกลางเว้นครับ เนี่ยครับเขาก็ไข่ทุกมือครับนะหอยไข่หอยเชอรี่ครับ ตัวนี้ก็ตามหลักแล้ว เขาไปเบิ่งฟาร์มในเกาหลีมันเฮ็ดน้ำหมุนเนาะครับเนาะเฮ็ดน้ำระบบน้ำวนเพิ่นบ่ใส่หยังเลยครับ บ่ใส่ครับจังซี่มันแซะยากครับผมว่า ผมไปศึกษาจากฟาร์มแม่มาเพิ่นก็ใส่ไม้ก็ยังผมก็มาใส่น้ำเพิ่นผมแบบนี้ผมมาแซะแล้วมันแซะยากนะครับแซะไข่ ถ้า เฮาเอา ให้ปล่อยให้เขาขึ้นทั้งข้างกำแพงจังซั่นครับแซะง่ายนะครับแซะง่าย ตัวนี้เป็นหอยเชอรี่วัยรุ่นคือกันครับ ตัวน้อยคือกันครับ แต่เขากับไข่ครับ ตัวนี้เป็นหอยใหญ่นะครับเบิ่งตัวใหญ่ๆเลยครับหอยเชอรี่ใหญ่แต่บ่ค่อยไข่นะครับ บ่ค่อยไข่ครับมี1 2 3ไข่น้อยๆครับคล้ายๆกับเขาจะหมดอายุหรือยังไงก็บ่รู้ แล้วไข่นี่ครับ บ่หลายนะครับ แต่หอยตัวใหญ่อยู่ในนี่หลายครับ ตัวนี้ก็เป็นหอยเล็กน้อยอยู่แต่ว่าก็ไข่ครับพุ่นนะ มีครับเป็นหอยเล็กน้อยอยู่ น้อยๆครับเนี่ยเทียบใส่มือผมให้เบิ่งครับนี่มือนี่หอยน้อยๆครับ แต่เขาก็ไข่อยู่นะครับเห็นไข่ว่าครับ เขาก็ไข่อยู่ครับ เวลาเขาปล่อยน้ำถิ่มนะครับปล่อยน้ำถิ่มเขาก็ บ่ถิ่มน้ำไปเสียประโยชน์ครับเขาก็ปล่อยน้ำใส่ ผักนะครับปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกมะเขือ ผักขึ้นช่ายต้นกล้วยผักบุ้งยังตามนี่ไปครับ แล้วก็เห็ดล่างน้ำแบบบ้านๆเลยครับเป็นง่ายเลยครับ ซอดินลงเอาปูนโป้เลยครับปล่อยว่าน้ำเขาก็จะไหลลงมานี่ครับ ขุ่นเลยครับ ลงไปพุ่นครับ ลงไปพุ่น แล้วก็ปล่อยน้ำไม่ระบบน้ำเขาก็เฮ็ดไปแบบบ้านๆง่ายๆครับนี่ ลงมือเอาเอง ลงมือทำเองนะครับ บางทีเขาก็มีหน่วยนะครับนี่มีหน่วย ดินทรายครับปลูกหยังบ่งามครับต้องปรุงดินดีๆหลังจากผมเฮ็ดหม่องอยู่แล้วนะครับเนาะเฮ็ดหม่องอยู่แล้วผมก็สิเฮ็ดบ่อลงมาครับ เฮ็ดบ่อลงมาอีกครับให้สุดเลยครับสุดพี่เลย จะสิรวมแล้วก็น่าจะ10กว่า ตอนนี้ได้เก้าครับได้เก้าบ่อ ได้เก้าบ่อมันสิน่าจะเฮ็ดได้ประมาณ10หรือ20กว่านี่แหละครับ บ่10ก็20กว่าเนาะ ผมสิเฮ็ดบ่อน้อยลงเพราะว่าตัวนี้มัน ผมเฮ็ดบ่อตามพยางนะครับนี่เฮ็ดบ่อตามพยาง เฮ็ดบ่อตามพยางพยางมันมา 4 เมตรนะครับเนาะความกว้าง4เมตร 4 เมตรผมก็เอายาวเพิ่มความยาวครับเพิ่มความยาวตามห้องโรงเรือนนะครับเพิ่มความยาว มาเนี่ยสิเอาขันเครื่องครับสิเอาเฮ็ดเครื่องเดียวพอครับเฮ็ดเครื่องเดียว มันใหญ่พอครับมันต้องคัดหอยหลายรุ่นเนาะ นี่ครับผ้ายางซื้อมาม้วน 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,000 กว่าบาท ความหนาอยู่ที่ 0.15 มิลครับ 0.15 มิลถือว่าหนานะครับ ผมไปเบิ่งฟาร์ม เพิ่นมากะ 0.12 ครับ แต่ ผมเอา 0.15 ครับหนาปึกเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฟาร์มอลินฟาร์มปูนานะครับตอนแรกตั้งใจจะเลี้ยงปูนาผมก็เลยเฮ็ดเพจไปเป็นปูนา แต่ว่าผมมาศึกษาเบิ่งใหม่แล้วว่า หอย ดูแลง่ายนะครับเวลามันไข่มันหยังเขาก็เห็นนะครับเนาะ เห็นบ่คือปู ผมก็เลย เน้นหอยเลยครับเน้นหอย เน้นหอยเลี้ยงหอยดูแลหอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับเลี้ยงง่ายตลาด บ่ตันนะครับ ไปใส่กับมีแต่ผู้สั่งนะครับมีแต่ผู้อยากได้ครับร้านตำบักหุ่งในบ้านผู้นั้นก็มาให้ได้เด้อเอามาให้ได้เด้อครับไปซื้อไม้อยู่ข้างสิครับร้านขายไม้ก็สั่งครับ เอามาให้ได้เด้อเอามาให้เด้อ เบิ่งไข่หอยผมครับ นะครับ ไข่หอยเต็มเลยครับยังไม่ได้เก็บ น้ำผมเขาก็สังเกตเอาครับถ้าน้ำเปลี่ยนสีหลายหรือว่ามีกลิ่นเขาก็ปล่อยครับเปลี่ยนมาเปลี่ยนใหม่ ถ้าเขาได้น้ำใหม่ครับเขาก็จะขึ้นไข่นะครับ ขึ้นไข่ดี เขาจะพยายามอย่าใส่กล้วยหลายครับอย่าใส่ต้นกล้วยหลาย ใส่ต้นกล้วยหลายเขาจะกินบ่หมดครับมันจะเน่าเสียครับใส่หน่อยๆใบกล้วยกินอยู่ครับแต่ว่าก็อย่าใส่หลายกันใบกล้วยกินกินจนเหี่ยนนะครับใบกล้วย เพราะว่าเขาก็มีจอกอยู่แล้วเนาะเขามีจอกกิน ผักจอกมีผมมีให้ มีหลายนะครับ ผมอยู่อ่างห้วยแกงครับอ่างห้วยแกงอำเภอดอนจานพูดครับในบ้านเหลียวเห็นอยู่ แต่ผมอยู่อำเภอเมืองนะครับบ่ได้อยู่ดอนจาน หัวอ่างอยู่ดอนจานครับท้ายอ่างอยู่เป็นน้ำมนต์ครับอำเภอเมืองครับ กะบ่อึดครับ บ่อึดไอ้พวกไอ้วัชพืชอย่างต่างๆเขาเอามาเฮ็ดเป็นธรรมชาติเนี่ยบ่อึดครับ ไอ้ผักชะยาครับ เพิ่งใส่เมื่อกี้ครับผมบ่กินดอก กลับมาบ่อนี่ครับ เป็นบ้านของปูนาครับปูธรรมชาติแท้ครับปล่อยลงนี่ครับ หอยปังครับบ่หลายดอก ลองเอามาปล่อยเบิ่งครับว่าเขาจะอยู่ยากหรืออยู่ง่ายเขาสิตายบ่ หอยปังนะครับ แต่เขาก็ขึ้นมาอยู่เลยครับขึ้นมา เขามักดินหอยปังเขาจะขึ้นมาใช่ครับ แล้วปูนาปูธรรมชาติเขาจะขุดหู้ครับเนี่ย นี่ครับเขาจะขุดหู้ครับอยู่ในหู้ครับ ลีเขาในหู้ครับ ตัวนี้เป็นปูนาธรรมชาตินะครับ โคบใหญ่โตเนี่ย ที่ผมได้มาเนี่ยมันสู้ปูฟาร์มบ่ได้นะครับ แต่ผมว่าบ่ตายครับ แต่พัดเอามานี่ก็ประมาณโล กว่านี่แหละอยู่ในนี่ บ่ตายจักตัวครับ บ่ตาย ไอ้ปูฟาร์มผมก็บ่ตายครับ ที่ตายไป4-5ตัวนี่คือแมวครับแมวยองเอามามือแรก2มือแมวยองครับ เหลืออยู่16ตัวนี่แหละอยู่นี่เอามา21ตัวครับเพิ่นแถมให้ตัวนึงเนาะเอามา20ตัวได้21ตัวเพิ่นแถมให้ตัวนึง แมวลุยว่าซั่นแมวลุยตายเลยครับคืนเดียวขาหลุดขาลอน จากหันมาก็บ่ตายจักตัวครับ คือเตรียมบ่อเฮานี่ ผมเตรียมที่แรกได้นี่ผมเฮ็ดแล้วๆผมใส่เกลือครับ มาน้ำเอาที่ระดับพอสมควรครับ ประมาณ10เซน20เซนเอา20เซนเลยเฉลี่ยครับ ใส่เกลือไป4โลครับ ความกว้างของบ่อนี่2บ่อ2คูณ3เมตรครับ นี่3นะครับเนาะ3เมตรแล้วก็2เมตรครับ เท่ากับใส่น้ำประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่เกลือเลยครับ4โลเลยเกลือบ้านเฮานี่แหละ3มื้อ4มื้อเพื่อไปแล้วครับ4มื้อ ด่างทับทิมเฮาก็แช่พวกผักนี่ครับพวกผักจอกนี่ครับ ล้างดีๆล้างหากล้างหยังเขาไล่ปิงไล่หยังออกแช่ผักจอก ด้วยด่างทับทิมละลายน้ำแล้วก็นึกว่ามันเทลงหมดขวดนะครับ ใส่จักซ้อนซ่าหนึ่ง บ่อนี่พอเลยครับสีเข้มเลย ละลายใส่ถังใส่กะละมังแล้วจังค่อยเทลงก็ได้ครับจังค่อยเทลงนี่อย่าให้เขาหูเขาตานะครับ อันตราย ขาเชื้อนะครับค่อยเอาผักจอกลงให้เขานะครับ แล้วเขาจะบ่ตายครับ ผมว่าเบิ่งแล้วตัวตายนี่นะน้ำมันน่าจะเน่ามาแล้วครับมันเลยมาตาย สังเกตเขาเบิ่งเขาก็สดชื่นดีครับสดชื่นดีบ่เป็นหยังครับ ตายส่วนหน่อยครับ นี่ครับอันนี้ปูครับปูฟาร์มนี่เนาะเอามาจาก สุทัศน์ฟาร์มปูนาอำเภอหนองฮีครับ แต่น้ำเพิ่นมาแมวขันครับส่วนสันแมวว่าขันปูว่าตายครับ แมวขันตายไป4บ่4ก็5แล้วทั้งมันลักออกครับใส่กะละมังไว้ ใส่ผักตบไว้เพิ่นก็ขึ้นผักตบเพิ่นก็ออกกะละมังนี่สิไหมครับกลางคืน ตอนออกมาที่แรกเนาะบ้านมีบ่อ ผมก็มาเร่งเฮ็ดบ่อแป๊บเดียวแล้วก็มาแล้วก็มาลงครับ ไว้ซ้ำนี่ครับ ผมมาเน้นหอยนะครับ เพราะหอยเขาดูแลง่ายกินง่ายนะครับแล้วไข่ไว้ครับ ไข่ไว้ไข่หลายพร้อมครับ แล้วก็ ตลาดต้องการนะครับ มีตลาดรับซื้อบ่อั้นนะครับ บ่อั้นครับคือตลาดไทยครับ ตลาดน้ำบานเฮากับบ่อื่นหรอกครับอยู่ตลาด โลละ100ครับตลาดอำเภอสมเด็จโลละ100หอยสดนะครับโลละ100หอยนี่เชอรี่เนี่ยครับ โลละ100ครับ เห็นเลยครับโลละ100แต่พอเฮา เก็บผลิตผลได้แล้วเฮาก็บ่ขายขนาดนั้นหรอกครับ ถ้าแม่ค้าสนใจก็จังเข้ามาเอาครับเดี๋ยวผม ให้มันหลายกว่านี้จักหน่อยก่อนเนาะ ให้มันหลายอย่างนี้ก่อนทั้งผมยากเวียกครับพุ่นนะเฮ็ดหม่องเซาหม่องอยู่ครับทั้งเฮ็ดฟาร์มครับเฮ็ดฟาร์มบ่ทันได้แล้วครับนี่ครับ พื้นที่นะก็ไว้ให้ลูกค้ามาเยี่ยมชม มาจอดรถครับ ที่เฮายาว4ไร่ไปพุ่นครับ อันนี้เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาบ่ทันแล้วเนาะ เบิ่งแล้วครับอยู่นำต้นไม้อยู่นำป่าครับ อยู่นำป่าคือคนป่าเลยครับ ตัวนี้เป็นป่าธรรมชาตินะครับ เป็นป่าไม้ธรรมชาตินะครับ เกิดก้อนผมอีกนะครับป่านี่ นี่ครับ รูระบายน้ำนี่ผมก็เอาเจาะหู้แล้วก็เจาะหู้กลมๆนะครับเหลาไม้แหลมๆเจาะหู้ทิ่มขายาง เขาเอามุมที่น้ำที่มันไหลที่มันขอนนะครับมาเจาะหู้ แล้วเอากาวท่าของงอนะครับสมใส่ของงอสี่หุน หรือแล้วแต่ผู้สีใส่ กาวท่าของงอแล้วซุปเขายางเลยครับมันสิฮัดแน่นอิงติ้งแล้วผมก็ตัดยางในรถ ตัดยางในรถมาท่ากาว แปะบนแปะล่างครับนี่ครับมันจะประมาณนี้ครับ ถ้ากาวแปะบนแปะล่างครับ มันจะซอยกันแน่นนะครับเวลาน้ำล้นมันก็ออกนี่ครับ ถ้าเวลาเขาจะระบายน้ำเขาก็ชักท่อนี่ขึ้นมาครับชักท่อนี่ขึ้นมาน้ำก็จะไหลเลยครับไหลลงไป ปล่อยมันไหลไปน้ำทีมันจะได้บ่ไงนะครับ อันนี้ลูกสาวคงสิใส่อาหารหลายเกินไปครับ บ่เหมาะครับมัน น้ำเสีย เขาสิกินบ่ทันนะครับนี่หอยขมนะครับหอยขม ไปกินบ่ทันเสียนะครับ น้ำเสียไว้ นี่ครับ เขาขึ้นมาเกือบรุดเลยครับนี่ ไข่หอยเชอรี่นะครับ เกือบรุดแล้วครับเกือบออก นี่ครับ เขาหมักผักชายานะครับหรือว่าผักผงชูรสใบผงชูรสนะครับต้นผงชูรสเขาหมักครับ เขามักเขาจะกินนะครับ กินเกลี้ยงเลยครับใบบ่เหลือ อันนี้เอาลงถิ่มให้อีกมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวก็เหมือนครับ รูระบายน้ำนะครับเนาะ ถ้าเวลาเขาจากการระบายน้ำมันก็ชักท่อออกครับ นี่ครับชักท่อออกเด้อ บ่ต้องทากาวนะครับเสียบไปซื่อๆกับยู่นะครับ เสียบซื่อๆกับยู่ เอากะเป็นมือใหม่นะครับค่อยๆศึกษาเรียนรู้เอาครับ สังเกตพฤติกรรมแล้วก็เรียนรู้เอาครับ ศึกษานำฟาร์มเพิ่นแน่ใน YouTube ไปครับ นี่ครับ ของเฮาพิกัดจะอยู่ บ้านห้วยตุ่มนะครับ ผมปักหมุดไว้ใน Google Map เรียบร้อยแล้วครับอลินฟาร์มปูนานะครับ ทั้งขึ้นป้ายว่าอลินฟาร์มหอยนะครับ ฟาร์มหอยน้ำปูนาน้ำครับแต่ว่ากับบ่หลายนะครับ ผมใส่ปูนาจากธรรมชาตินะครับลง ปูนาฟาร์มบ่อหนึ่งครับเหลือ10กว่าโตเหลือ16โตครับ มีแต่รุ่นใหญ่พ่อแม่มันครับ ก็รอเบิ่งว่าเขาจะออกลูกให้เขาตอนใด ตอนนี้ยังบ่เห็นครับ แต่หอยเอามาลงที่หลังนี่ออกเพียบเลยครับได้หลายพันแล้วครับหลายหมื่นแล้วมั้งผมว่า พอออกเยอะเหลือเกินครับเนี่ย มันเยอะครับ หอยเชอรี่ นี่ครับ ที่เพิ่นขายกันพวงละ20 บาทนะครับ หอยนะครับ ตามฟาร์มมันขายกันพวงละ20ครับตอนนี้ผมยังพอได้ขายนะครับผมเอาเพาะซะก่อน ให้ผมได้หลายเดี๋ยวผมจะลงขายในเพจใน YouTube นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งมาศึกษาก็เข้ามาได้ครับ เข้ามาเบิ่งเลยครับหรือโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจนะครับ ถามทางอยากเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งได้นะครับเด้อมาศึกษาเบิ่ง ผมกับมือใหม่ครับมาปรึกษา เบิ่งกันได้ครับ วิธีเฮ็ดวิธีนั้นเฮ็ดจังได ครับฟาร์มเฮาอยู่บ่ไกลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ว่าอยู่ใกล้อำเภอสมเด็จนะครับ ใกล้อำเภอสมเด็จครับ ทางนี้ออกไปสมเด็จได้ครับ ออกไปประมาณโลกว่าครับก็บ่ถึงโล ถ้าทางนี้ออกไปประมาณ3 โลกว่าครับเข้าไปบ้านผมก่อน จังออกไปนะครับทางนี้ออกไป ได้เลยนะครับ กลางคืนอย่าเลี้ยวเห็นถนนเห็นไฟถนนอยู่นะครับไกลๆนี่ครับบ่ไกล นี่เฮ็ดว่านแล้วครับให้ลูกไปซื้อวัสดุอยู่ครับ เฮ็ดได้ซ้ำนี่นะครับเมื่อยเก็บแอวเก็บหลังผสมปูนครับ งบประมาณบ่มีครับเฮ็ดซ้ำนี่ก็พอนอนได้อยู่ผมว่า เฮ็ดเอาเองครับลงมือเอาเองเอา นี่ครับดินนี่เป็นดินทรายนะครับปลูกหยังบ่งามนะครับ เหมาะสำหรับเฮ็ดฟาร์มอย่างเดียวครับปลูกหยังบ่งามครับต้องปรุงดินดีๆครับ จังสิเกิดครับจังสิใหญ่ กลับไปกลับมานี่แหละครับถ่าย YouTube เสียวลง YouTube ย่างไปไปพ้อเพลงครับ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมจากจักรกฤษณ์ ชาแนล นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ